สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนทำสไลม์สูตร ก้อนเมฆดื้อๆนะ ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์แล้วก็ส่วนผสมกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ ภาชนะ2ใบค่ะ ช้อนตวงก็ช้อนคนค่ะ Be Nice ค่ะ หรือเพื่อนๆจะเอาแบบไหนก็ได้นะ แต่ว่าให้มันเป็นวิปโฟมค่ะ น้ำเปล่าค่ะ กลีเซอรีนบอแรก อันนี้หาซื้อได้ที่ ตามร้านขายยาด้วยนะคะ ได้นะ ไม่มีสารอันตรายนะคะ ก็ กาวน้ำใสค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้กาว TOA ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะคะ เราจะมาผสมกาวกันก่อน กาวนะคะเราจะใช้ ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะ แล้วแต่ค่ะตามใจชอบ ใครจะใช้4ช้อนโต๊ะ 5ช้อนโต๊ะก็แล้วแต่เลยนะ ว่าใครชอบแบบไหน ใส่เสร็จแล้วนะ แล้วก็คนนิดหน่อยนะคะ อ้อ แล้วก็ลืมบอกไปว่า ใครจะใช้สีผสมอาหารด้วยก็ได้นะคะ หรือว่า glitter หรือว่ากากเพชรก็ได้ค่ะ ใช้เป็นสีอะไรก็ได้เนาะ นะกาวค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ใส่ ไอ้นี้นะคะ จะเป็น ใส่น้ำเปล่าลงไปสักประมาณ ครึ่งช้อนค่ะ ไม่ถึง1ช้อน คนไปให้เข้ากัน คนไปให้เข้ากันนะคะ วันนี้อาจจะพูดเพี้ยนๆหน่อยนะ เพราะไม่ค่อยสบายค่ะ เลยแปลกๆ เมื่อคนเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ อันนี้เราไม่ต้องการความใสนะคะ เพราะเราต้องการแค่นี้ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ใส่ Be Nice ค่ะลงไป ประมาณ5ปั๊มค่ะ ขอเพิ่มไปอีกนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะหมดแล้วเมื่อกี้ ก็เลยบีบไปได้แค่นิดเดียว แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันยังไม่แบบว่าไม่เป็น โฟมแบบนี้ค่ะ ก็สามารถใส่ วิปโฟมเข้าไปได้อีกนะคะ เดี๋ยวขอใส่ไปอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมานับกันนะ ว่าใส่ไปกี่ปั๊ม โอ้ยติดมือ ขอใส่แบบนี้ก็แล้วกันนะคะ งั้นฝ้ายก็ไม่ได้นับนะคะ งั้นก็เอาแบบนี้ก็กันค่ะ ใส่ไปประมาณ เท่ากาวเลยก็แล้วกันนะ มากกว่ากาวนิดนึงค่ะ ก็คน ให้มันขึ้นฟอง ให้มันเข้ากันนะ ให้เนื้อมันเนียนสวย เพราะเราจะทำเป็นฟองใช่ไหม ต้องให้มันแบบว่ามีโฟมเยอะๆ ก้อนเมฆก็มีโฟมเยอะๆ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสามารถใส่สีลงไปได้นะ ก็จะทำเป็นสี อันนี้ยังไม่มีสีฟ้านะ ทำเป็นสีเหลืองก็แล้วกันค่ะ เป็นเหลืองมะนาวค่ะ ไม่ใช่เหลืองคิงคองนะ ถ้าทำเป็นเหลืองอะไรก็ได้ค่ะ เทลงไปใส่ช้อน ตามปริมาณที่เราต้องการเลย ใส่ไป 2-3 หยดก่อนค่ะ ตอนแรกๆ ลองคนดูก่อนนะว่าสีมันเข้มได้ แบบได้ที่หรือยัง คนไปก่อน ถ้ายังเข้มไม่สะใจก็สามารถใส่สีลงไปได้อีกนะคะ ขอใส่อีกหยดนึง แต่ที่จริงมันก็เข้มแล้วล่ะ สีในกล้องอาจจะดูอ่อนไปนิด ไม่อ่อนไปนิดละ อ่อนมากเลยนะคะ แต่ว่าที่จริงอ่ะ มันสีมัน เข้มอยู่นะ ก็สีในกล้องก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเมื่อกี้เลยนะคะ ค่ะก็ได้เหลืองนวลๆประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำยาสลามกันค่ะ เตรียมภาชนะมาเลยนะ ก็กลีเซอรีนบอแรกค่ะ ปริมาณ ครึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนก็ได้ค่ะ1ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ6ช้อนโต๊ะก็แล้วกันนะคะ1 2 3 4 5 6แล้วก็มันจะมีเหลือที่ขวดนิดหน่อยนะ ให้เราใส่น้ำเข้าไปในนี้ค่ะ เดี๋ยวกลัวน้ำมันหก ใส่ไปประมาณ1ช้อนค่ะ ให้มากกว่า1ช้อนก็ได้นะ เมื่อเราใส่ลงไปแล้วนะคะ ให้เราปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่าก็สามารถเทออกมาใช้ได้ค่ะ เขย่าเขย่า เมื่อคิดว่าเขย่าเข้ากันแล้วนะ ก็ ดูค่ะน้ำมันจากขุ่นๆก็จะกลายเป็นใสๆ ก็เทลงไป เทลงในนี้เลยค่ะ จะได้ไม่เปลืองด้วย หลังจากนั้นค่ะเราก็คน แบบนี้ให้เข้ากันอีก ครั้งหนึ่ง วันนี้นะคะเราจะไม่ผสมน้ำยาทำสลามของเราเนี่ยเข้มข้นมากเนาะ เพราะมันมีตัวสบู่อยู่แล้วนะคะในกาว ไม่จำเป็นว่าต้องใช้เยอะมาก ก็นี้นะคะ เมื่อคนเข้ากันแล้วก็จะเป็นเหมือนกับน้ำเปล่า นี้ ค่ะแล้วก็เราจะมาเริ่มดูที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็สี เพื่อนๆอาจจะงงว่าสีมันอาจจะเข้มขึ้นนิดนึง พอดีว่าน้องเราใส่นะคะ ใส่ลงไปไม่ถึง1ช้อนนะคะ ลองใส่ทีละหยด2หยด3หยด4หยด5หยดก่อน แล้วก็ลองคนดู ใครมี baby oil นะคะ ก็ใช้ baby oil ด้วยได้ด้วยนะ ถ้ามันติดมือนะ แต่ว่า มีนะคะ baby oil หมด มันไม่หมดหรอก แต่ว่าไม่รู้ว่ามันหายไปไหน ก็มันก็ยังหนึบๆ ก็เป็นแล้วล่ะ มันเหมือนกับสายไหม แล้วก็เหมือนกับก้อนเมฆด้วยนะ แล้วมันน่าจะเหมือนก้อนเมฆมากกว่ามั้ง มันอาจจะ ที่จริงเนี่ยเราต้องใช้กาว TOA น่าจะดีกว่ามั้ง แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ กาวน้ำใสก็ได้ เดี๋ยวขอเพิ่มกลีเซอรีนบอแรกไปอีกนิดนึงก็กัน เห็นมันดูแบบว่า หนึบๆเกินไปนิดหน่อย ติดมือด้วย เพราะไม่มี baby oil ใครมี baby oil ก็ใส่ได้เลยนะ ไม่ต้องเพิ่มกลีเซอรีนบอแรก คนให้เข้ากันเลยค่ะ อาจจะมึนนิดหน่อยนะ ไม่ฟังความรู้สึกนะคะ มันก็นิ่มๆดื้อๆหยืดๆอ่ะ เดี๋ยวขอพับแขนเสื้อก่อนนะ มันยาวมากเหลือเกิน นี่ค่ะ มันแบบหยืดๆอ่ะ มันเหมือนออกมุกๆได้ค่ะ แล้วมันก็ไม่ติดมือนะ ลักษณะมันอาจจะดูแบบติด ถ้าจุ่มแช่ไปนานๆแล้วมันก็ไม่ค่อยติดมือหรอกค่ะ ไม่ต้องใช้ baby oil ก็ได้นะ ที่จริง เพิ่มกลีเซอรีนไปมันก็ไม่แข็ง บางทีเมื่อกี้อาจจะเหลวไปนะคะ ก็ดีดีอ่ะ นี่เห็นไหมยืดด้วยค่ะ ใครมีสีฟ้านี่เหมือนมากเลย นี่เดี๋ยวจะลองจิ้มให้ดูนะ แต่ว่า พื้นมันในนี้เกิน ไม่มีผ้าซะด้วยสิ นี่เห็นไหม มันแบบ เดี๋ยวจะให้ลองฟังเสียงจิ้มดูนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่หรอก งั้นขยับอันนี้ก็ได้เนาะ ได้ยินอะไรไหม เดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆฟังเสียงจิ้มดูนะ มันก็ไม่ค่อยได้ยินมากเท่าไหร่หรอกนะแต่มันแบบดีๆอะ ดีๆเด้งมากเลยนะ ในกล้องมันแบบ ไม่ค่อยเด้ง แล้วก็ไม่ค่อยยืด ไม่ใช่ไม่ค่อยยืดนะ สีมันไม่ค่อยสวย ด้วยล่ะ นี่นะ ดีดีมาก ไม่ได้เอาที่จริงสูตรนี้เราทำมานานมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ อันนั้นตอนนั้นเราทำสีฟ้าเนาะ ก็ไม่ใช่สีฟ้า สีผสมอาหารน่าจะเป็นสีแบบ กา สีแบบขุ่นๆนะเนี่ย เราจะมาให้ดูในคลิปหน้าเนาะ สีมันก็จะแบบมุกๆอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วมันก็ไม่มุกเฉพาะตอนนี้หรอ มันมุกเฉพาะตอนนี้แหละ มันดีๆมากเลย สนุกมากๆเลยนะคะเวลาเล่น ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดติดตาม มีอินดี้ Phone ด้วยนะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องลาไปก่อนนะ ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆอย่าลืมเอาไปทำกันดูด้วยนะคะ อ๋อ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตาม เมย์ด้วยนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ แล้วก็คนที่กดไลค์คลิปต่างๆด้วยนะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ